หวัดดีจ้าทุกคน วันนี้ โอ้ สลิด ขวัญข้าวเบญจพรมาแล้วจ้า วันนี้จัดเลยเจ้า อะหยังก็ ซาวน้ำปลาร้าน่ะ ซาวน้ำปลาร้า หนมจีนซาวน้ำปลาร้า สลิด อารมณ์ดี น้ำฮาแป๋งเอง ราดไปเลยจ้า ถ้วยกาไก่ลำปาง โอ้โห ยังนัวเหมือนเดิม ยังนัวเหมือนเดิมเจ้า โอ้ ตายแล้วทุกคน มันจะหล่นก่อน จะกิ๋นหมดก่ออี้เต๊อะ ผักกับมีปี๋เน่อทุกคน บ่าแขว้ง ผักอะหยังวะ ผักจี ผักจี พริกเจ้า แล้วก็ผักละ โอ้โห แข็งแตก มาเจ้า มาเจ้า วันนี้บ่ใจ้ของเหลือในตู้เย็นแล้วเด้อ วันนี้เคลียร์ วันนี้ซื้อใหม่ละเจ้า ทุกคน นัว บางวันก็เครียด บางวันก็เล่นเนาะ มนุษย์เฮา มา กับปี๋สักกำลอ อ๋อ นี่ผักจี ขวัญจะกิ๋นแต่แบบของตี้เฮามักนะ เผ็ดอะละ นึกว่าบ่เผ็ดเนี่ย ปี๋ ปี๋ คนนี้ผักละ เผ็ดอยู่เด้อ บางวันก็มาเครียด บางวันก็มาอารมณ์ดีเนาะ นี่ละเจ้า มนุษย์เฮามันก็ ชีวิตก็เป๋นอย่างเงี้ย โคตรกรอบ ผักจีอะหยังอะ ผักจีตี้อัน ตี้เขาแก๋งกับผักกาดอะ หอมดี มีคนถามว่า ช่วงนี้บ่ไปฮ้องเพลงกา ถ้ามีงานเข้าก็ไปเหมือนเดิมเจ้า ก็ยังไปอยู่ เพราะงานฮ้องเพลงก็เป๋นงานตี้แบบคลายเครียด แต่ต๋อนนี้ ค้นพบสิ่งตี้คลายเครียดกว่าก็คือ กิ๋น กิ๋นแล้วอู้อะ มีความสุขกว่า คลายเครียดกว่า ถ้างานเข้าก็ฮับอยู่นะเจ้า แต่ว่า ช่วงนี้เฮาเข้ากะดึกไง แล้ววันอาทิตย์ก็ทำงานอยู่ มีฮออยู่อะ ก็เลยบ่ได้ไปต่อโพสต์กลุ่มนักร้องอะ บ่ได้ต่อเลยเจ้า บ่ได้ต่อโพสต์เขาเลย บางคนก็ถามว่า อ๋อ บ่หันต่อโพสต์ นึกว่าบ่ร้องเพลงละ ฮ้องอยู่ ยังฮ้องอยู่นะเจ้า จ้างได้ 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 เพลงใหม่ก็ได้อยู่ แต่มันวันหยุดบ่มีไง บางทีเฮาก็อยากจะทุ่มเทกับงานประจ๋ำมากกว่า แต่ต๋อนนี้มันมีวิธีคลายเครียดแล้วไง ต๋อนนั้นอะ ต๋อนนั้นคือวิธีคลายเครียดคือ ไปฮ้องเพลงออกโอ ไปฮ้องเพลงวันตี้เปิ้นแบบมีฮอ เปิ้นมีฮอลิเดย์ บ่เอาฮอลิเดย์ ไปฮ้องเพลงดีกว่า ต๋อนนั้นนะ แต่ต๋อนนี้เอาละ มาค้นพบตั๋วเก่า ค้นพบว่ากิ๋นเนี่ย กิ๋นแล้ว โอ้ มันเป๋นอย่างตี้ระบายนะทุกคน ระบาย อู้ไป ระบายไป กิ๋นไปตวย เป๋นตั๋วของตั๋วเก่าอะ มันดีกว่าละ ก็เลยเลือกไปฮอลิเดย์มากกว่า ต๋อนนี้ก็จะไปฮอลิเดย์ แล้วก็บ่ค่อยมีวันหยุด แล้วเวลาตี้เปิ้นแบบโพสต์วันไหนว่างก็เฮาก็บ่ได้ไปต่อเนาะ เพราะว่าเฮาทำงาน ถึงแม้ไปต่อเปิ้นก็บ่เลือก บ่เป๋นหยัง เนี่ย มาอยู่กับตั๋วเก่าอย่างอี้นะ แล้วมันมีความสุขไง ก็เลยแบบว่า ถ้าคนละกะกับผัวก็คือ โอเคเลย ฉันมีความสุขด้วยตั๋วเก่า ถ้ากะตรงกับผัวก็คือ บ่ได้ถ่ายลงอีกค่ะ เผ็ดอยู่นะ เริ่มมีความสุขกับก๋านกิ๋น อ้วนจ้างมัน แคบหมูป้านี่นะ มันโคตรกรอบอะ บ่ได้เซาะกิ๋นอะหยังแปงๆ นะทุกคน กิ๋นตี้เฮามัก อิ่ม ก็ปอละ บางวันก็ดราม่าผัวเนาะ บ่เป๋นหยัง มันเป๋นสีสันของชีวิต กรอบมาก บายค่ะทุกคน